Stack เต็ม สิไปใส่เจอ โซได้ปะวะ ถ้าได้นี่กูลงไฮไลท์เลยช็อตเนี้ย มาฟอร์เรนสาม stack อีกรอบโอ้โหเกือบลงเอาไม่เอาลงไหมล่ะใครเลือดใครจะเด้งเร็วกว่า ล็อกคิวล็อกคิวล็อกคิวมาถึงบ้านกูแล้วมาถึงบ้านกูแล้วอ้า อ้า กูตาย
ขั้นเทพเว็บซื้อขาย ไอ ดี เกม รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ที่เดียว ไม่ว่าจะเป็น item code ไอ ดี เกมออนไลน์ และบริการใหม่ล่าสุด บริการเติมเกมส่วนลดที่ถูกที่สุด สามารถเลือกเติมเกมยอดฮิตได้แล้ววันนี้ที่ขั้นเทพลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้มาอยู่กับ Tachi ที่ช่ำชองในการเล่นนะครับบอกเลยว่าโคตรมหาเทพเทพที่สุดในเซิร์ฟนะครับ <laughs> เวอร์เวอร์ เจอฟอร์เรียนอีกแล้วนะครับมาลุยกันเลยดีกว่าออกรองเท้ามาก่อนเลยเซตก็ยังเป็นเซตเดิมนะฮะนี่เลยนะครับ เซตเดิมที่ผมทำไปก่อนหน้านี้เลยนะฮะเซตยืนเลน offlane ที่อ่าที่ผมทำไปนะครับถ้าใคร ยังไม่ดูเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะฮะเป็นเซตที่ผมที่ผมบอกว่ามันดีที่สุดสำหรับผมนะเออเซตนั่นแหละนะฮะ เด็กต้าจะทำอย่างอะไรอย่างนั้นเหรอ เช็ค buff เหรอเด็กต้า แก๊กมันก็อยู่นะเพื่อนเด็กต้าเด็กต้า นายไม่ใช่ Arum นะนายโอ้โหจะพากูทำอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว มันได้เหรออุ้ยโอ้โหเกือบได้อยู่นะเกือบก็ก็เกือบอยู่นะถ้ามันไม่มีบันนิตแต่มันมันมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว shit holy shit holy shit ฟันไปหนึ่งทีโอ้โหไฟดูเดือดตั้งแต่ต้นเออถึงหนึ่งซอยเนี่ยฟิกไม่มีอะไรหนีเออเปิดบัตรเฉยเปิดบัตรเฉยเอาถอยดิครับรออะไรละรออะไรละครับ โอ้ยเอาเดี๋ยวมาตามมาแล้วมาตามมาแล้วเป็นเป็นกระบวนเลยครับเป็นกระบวนเลย Veera อย่าโดนเอา Veera โดน Veera Veera ขา Veera ขารอดไหมคะ รอดอยู่ครับโอเคครับ เดี๋ยวผมต้องเอาอีก wave ว่ะไม่ได้เสียดาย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 เงินเสียดายเงินต้องเอาอีก wave ต้องเอาแบบ safe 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 ด้วย ยายเหี้ย ไม่โดนได้ไงวะเนี่ย ไม่โดนได้ไงวะ โอเคฮะเด็กต้าพากูทำอะไรวะเมื่อกี้ ไปครับผมนะผู้ชมวันนี้ Tachi offlane ฮะในโหมดที่เรียกได้ว่าผมไปเล่นมาค่อนข้างที่จะช่ำชองพอสมควรแล้วนะครับผมข้อเสียหลายๆอย่างตอนที่เล่นตอนแรกเนี่ยเรียกได้ว่าผมตามจะพยายามตามกลบให้มิดนะ <laughs> อย่างเช่นว่าการกด ulti แล้วแบบไม่ฟันเอา stack แล้วแบบใช้ skill ดึงไว้หลบหลบก่อนหลบก่อนอะไรแบบนี้ท่านผู้ชมเออ แต่จริงอ่า ulti เราเวลาใช้แล้วเข้าสู่โหมดปลดผนึกเนี่ย skill หนึ่งเราก็กดใช้เลยนะบางทีถ้าเรารู้ว่าเราไปตีเอา stack ไม่ได้นะฮะ แต่ตอนนี้ฟอร์เรนไปกลางแล้วโอเค นะครับอ่าทฤษฎีก็ประมาณนี้นะฮะปอทฤษฎีของเราโอ้โหพูดแล้ว น่าเศร้านะครับโอเคนะฮะตีนกก่อนดีกว่าเพราะฟอร์เรนไปกลางอ่า ฟอร์เรน trade กลางเฉยนะครับ creep กลางให้ตังค์เยอะนะ ให้ตังค์เยอะ แต่ถ้าได้ creep lane เต็มๆก็ผมก็ว่าโอเคคุ้มกว่านะครับ เดี๋ยวเราค่อยมา trade wave นี้ หุยหุยมีมีมีหนึ่งมีสองมีสามเลยครับ ชึบ ยังไง ต้องออกดีกว่าวะสามวะสาม <laughs> Veera เราโดนไล่ด้วย จึ๊บวิ่งไวจากมังกร ฟันแล้วดูดเลือดด้วยนะครับ พอเล่นเกมมังกรเล็กอยู่ฮะ อันนี้ผมน่าจะเข้าไป trade ยาก งั้นผมเล่นแบบนี้ละกัน ตัด creep ละกัน ตัด creep มา เออจะจะซื้อของเดี๋ยวอะไรเนี่ย โอ้โห มาอะไรเยอะแยะกัน เป็นอะไรกับเลนล่าง <laughs> เป็นอะไรกับเลนผมครับ <laughs> บัตเตอร์ไฟช่วยด้วย น้องบัตรจ๋า น้องบัตร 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 น้องบัตรเดี๋ยวผมเราสีคล้ายๆกันนะครับเรามาฆ่าอุลตร้าแมนกันดีกว่า อุลตร้าแมนไม่อยู่ให้ฆ่าแล้วฮะ trade กลางอย่างเดียวเลยว่ะฟอร์เรนอู้ไปนู่นแล้ว มึง trade กลางกูดัน creep เข้าป้อมนะ มากลับมา เออมันต้องอย่างนั้น แล้วเราดักฮะ Veera มาเพราะ Veera มา เพราะ Veera มาเราต้องดักแม่งรู้ตัวอีก โอ้โหจะ sense ดีไปไหนพ่อหนุ่มคนนี้ <laughs> จะ sense ดีไปไหนตายสักทีเดี๋ยวว่าเออนก แล้วก็เอา creep ให้หมดกอง หมดกองสักทีถือว่าเอ้ย creep โอเคเล่นเงินพันหกเราเงินพันแปดต่างกันสองร้อยถือว่าได้อยู่ ได้อยู่เท่ากับไม่ได้ พอเลนไปดัน เพราะฉะนั้นผมจะไปเติม ลุยลุยเฮ้ยบัตอย่าถอยดิ มาดิกูมาอยู่เนี่ย กูตัวแทงอีกตัวเลยรู้หรือเปล่าอุ้ยแต่มันแตก <laughs> ว้าวหลบ <laughs> อย่างกับพึ่งแตกลัง โอ้โหหรือว่าวงแตกครับ อือหรือว่ากำลังตั้งวงไพ่อยู่ตำรวจมา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรกัน พอจะไฟก็จะมาไฟแบบนี้เหรอ เดี๋ยวนะ เชิบฟันดูดเลือดไป โอเค สกอร์ยังสองต่อสองฮะ เรียกได้ว่ามี fight แค่ fight เดียวตอนต้นเกมแค่นั้น ตอนนี้ยังไม่มี fight อะไรวือหวามากมาย ดันเลนกันไปก่อน เงาเงาไปก่อน เงาเงาเพลินเพลินไม่เพลินฮะ คนดูบอกกูเบื่อ ถ้าคุณเบื่อเดี๋ยวผมตัดให้นี่ได้ฆ่ากันแล้วเห็นไหมน่ะ fight แบบไม่มีผมด้วย <laughs> fight แบบไม่มีผมด้วย เป็นไงเล่า นี่ป่ามันอยู่นี่ โอเค ไปฮะ แล้วเราก็ซอย เฮ้ยเลยเอ้า เอ้าฝั่งเราได้เปรียบใช่เหรอ มี มี mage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  หนึ่ง สองทิศ จึ๊บจึ๊บได้สองทิศ ก็พอแล้ว สาม stack ครับ โอ้ Veera เก็บ โอเคสวย อืม กูไม่ได้ฟันเลยว่าจะฟัน แต่เอา Veera โดนเข้าชิป <laughs> ซิดโฮลีซิดเออโอเค แต่ Veera ก็ยังได้ค่าฮะ แต่เสีย shutdown คุ้มปะเนี่ย โอ้โห เมื่อกี้กะจะ solo queue Veera เข้าไปช่วย แต่ก็ดีฮะ มังกรเล็กยังไม่เกิด ตัดเลือดมาแล้ว มา วอลเลนก็จะเฮ้ยออกมาดอกปะเนี่ย ออกมาดอกปะเนี่ย ออกมาเก็บดอกเบี้ย อย่าออกมาเก็บดอกเบี้ยกับผมนะ <laughs> ผมยังไม่ได้เป็นหนี้คุณนะฟอเรน มาปะวะ อยู่ไหนวะ เสียวออกมาชิบจับชิบจับชิบจับ เสียว นี่ไงจะจับจิ๊บจับเหรอ จะจิ๊บจับเหรอ ไม่ได้หรอก ไม่ได้แดกไม่ได้โอ้ย โดน ต้องหนี ช็อตนี้ต้องหนี ก่อนนี้ ขอฟันสักที เออ เป็นพันอยู่นะ เห็นเปล่า พันอยู่นะ พันอยู่นะ พันเท่าไหร่ไม่รู้ ตัวเลขเป็นเล็ก <laughs> พันสองไหม พันสองหรือพันสาม มาครับ ก่อไฟครับ โอเค เพิ่มการเด้งเลือด เพิ่มการเคลียร์เลนนะฮะ ถามว่าทำไมถึงออกเกราะไฟ เคลียร์เลนไวฮะ Tachi เป็นตัวที่เคลียร์เลนช้านะครับ ถ้าเล่นสายนี้นะ นะครับ เพราะฉะนั้นก่อไฟช่วยได้เยอะเลยฮะ ในเรื่องของการเคลียร์เลนแล้วก็ไปเติมนะครับ อ่า มาเลย ฟอร์เรน สักดอกปะล่ะ อยากจะลองบวกอยู่นะ เวลเท่ากันเนี่ย ฟอร์เรน มาลองบวกกันหน่อยมา เฮ้ย แต่เราเวลนำอยู่ ค่า creep ตอนนี้เราก็เวลเก้าแล้ว ฟอร์เรนไปอีกแล้ว อุ้ย ไม่ไป มา มา มัน โอ้ย โอ้ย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 อีหยังเนี่ย มันสิ หลายซะเกินไปแล้ว มันจะหลายเกินไปแล้ว มันจะหลายเกินไปแล้ว ทำไมวะ บนแตกเหรอ เฮ้ย บนแตก ตอนไหนวะเนี่ย ชีต โอ้โห ชีต โอ้ย ยิงกูไปลูกเลยทอน ทอน เออ ออกไปจากบาทนึง ออกไปจากบาทนึง ทอน ใจเย็นๆ อีพอ โอ้โห อะ เอลสูเดินผิดทาง เอลสูหลงทาง โดนดักตุยไปแล้วฮะ ทอน มันสลับนี่ว่า โอ้ยถ้าผมไม่กันเวฟนี้ป้อมแตกไม่ได้ ไม่ได้ โอ้โหบนก็จะแตก ชิดชิด แต่บัตเตอร์ไฟลงมาแล้วฮะ บัตเตอร์ไฟลงมาแล้ว กลับตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว เอาคลิป โอเค เออ มีไฟไหม ไม่มี โอ้ ไม่ทัน โอ้ พลาด คือมัน คือ โอ้ย มันพูดไม่ถึง มันกำ มันพูดไม่ถึง มันพูดไม่ถึงเลยช็อตนี้มันก้ำกึ่ง โอเคฮะ บนแตกไปแล้วฮะ ช่างมัน Airi ไม่เห็นแถบเหรอ ฮะ ยังไง อยากจะฆ่าเรามาจากเกาะเดียวกันขอฟาดฟันหน่อยทีฟาด ฟันจะทำไปป้อมมันยิงกูวะเนี่ย ไอ้ บัตเตอร์ไฟฆ่าไม่ได้กูงอนไม่ ไม่น่าได้ปะ <laughs> งอน กูงอนมึงแล้วบัตเตอร์ไฟ Veera ไปช่วย Veera วี Veera โอ้ยทำไมไฟมันเป็นแบบนี้วะเนี่ย จบกันครับ สี่พันห้า เงินฟอร์เรน โอ้โห เงินฟอร์เรนดีดขึ้นมาเท่าเราเลย เยี่ยมไปเลยครับ ศูนย์หนึ่งสองฮะ เอลซูบอกสวย แต่ผมอยากฆ่าโรลิออนอีกรอบ โรลิออนครับ โรลิออนก็แบบ กลัวเราอยู่นะ กลัวเราโดดใส่คอมโบ Veera นะครับ <laughs> โรลิออนอย่างนั้นเหรอ เราต้องออกทอยมาชิ้นที่สามฮะ ผู้ชม ไปเก็บ stack มังกร เก็บ stack จากมังกร พลังไอมังกร ชึบ stack เต็มฟาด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  เฮ้ย stack เต็ม สิไปใส่ เจอ โซได้ปะวะ ถ้าได้นี่กูลงไฮไลท์เลยช็อตเนี้ย มาพอเล่น สาม stack อีกรอบโอ้โหเกือบลง เอาไม่ เอาลงไหมล่ะ ใครเลือดใครจะได้เร็วกว่า เก็บ stack เก็บสาม stack สองรอบท่านผู้ชม โอ้ solo queue ฟอร์เรนเนี่ย บอกแล้วว่าผมช่ำชองแล้วนะครับสำหรับ Tachi นะฮะ ได้หมดฮะ เจอตัวไหนก็มา ยิ่งถ้าเจอตัวแบบไม่วิบวับนี่ยิ่งชอบนะครับ ตีสี่ทิศนี่ง่าย ๆ เอง นะฮะ ตอนแรกนี่โคตรดูถูกมันเลยครับ กูขอโทษมึงนะ <laughs> กูขอโทษมึงมากๆเลย Tachi เฮ้ยบับแดงมี ไม่น่าได้ฮะลากมา มัน มัน มันอยู่นั่น มันอยู่นั่นเพื่อน ไม่ ไม่น่าได้ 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 เนี่ย เห็นไหมแยกเดินมาอยู่นะ โอเค นะครับ ไป Dark Slayer คอง น่าจะได้นะ Airi ตายอยู่ เปิดเลยปะล่ะ กูตัวเปิด กูตัวเปิดดุนโอ้โห มีคนเปิดให้ ฟาดฟัน ฟาดฟัน สาม stack ชืบชืบชืบมันมา มันมา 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 อย่า เอาตัวบังเลย โอ้ยต้องมันมันต้องตีทิศนี้วะอย่าอย่าเอาหุ้ย หนึ่งทิศอ่ะได้แล้ว ฟันหนึ่งสอง แค่สองก็กวาดไปพอแล้วไปเอาพันแปดแล้วพันแปดแล้วพันแปดแล้ว ไฟยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพคลิป เออ ตัวบางๆ เดี๋ยว ทัน ตัวบางๆ ไม่ต้องบางแล้วกูฆ่ามึงนี่แหละ จะเกาะเดียวกัน เย้จ้าอย่า เสียงแตกเสียงแตก คลิปเข้าครับ ไปตีเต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 ความช่ำชองนี้มัน โอเค บนบัตเตอร์ไฟไปกันด้วยฮะ เหลือแกลกครับ ตายสาม ดูดคีปเลยว่ะ โอ้โห มันช่างเป็นอะไรที่ใจค่า อุ้ยแต่เหลือทอน เหลือทอนอันตรายอยู่ว่าจ้าดึงดึงทำไม ดึงทำไม ผมไม่ใช่ตัว damage ผมคือ ตัวแทง เย้ ฟัน creep นี่แหละให้หมด อือหือ creep เกือบ creep เกือบตาย ผมก็เกือบตายเหมือนกันถอยก็ดีนะครับ อย่าไปโดนดึงอะไรแบบนั้นสิครับ ถอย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 ครับ ถอยครับ ถอย แล้วไม่มีเลือดช่วย skill ก็หมด โอเค ไม่มีใครตาย <laughs> ไม่มีใครตาย <laughs> ไม่มีใครตาย ออกอะไรต่อวะ เอ่อดับแดงแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมรู้สึกว่าถึกพอแล้ว เราจะได้ฟาดฟันฟอร์เรนแบบเอ่อ solo queue อีกกูอยาก solo queue ฟอร์เรนอีกว่าท่านผู้ชม <laughs> เอาจริงเลือดเราเด้งเด้งเร็วกว่าฟอร์เรนอีกนะเนี่ย ถ้าถ้าช่ำนะ เออถ้าฟอร์เรนเก็บดอกไม่ทันเราปั๊บ เพราะเราตีสี่ทิศไงฟอร์เรนมันต้องมันมันต้องเข้าหาเราทุกทิศอยู่แล้ว เพราะว่ามันต้องตามดอกฮะ ต้องตามเก็บดอกครับผม เก็บดอกไม่พอนะครับ โดนเราเก็บต้นไปอีกฮะโอ้โห เรียกว่าฟอร์เรนอึ้งเลย <laughs> อึ้งเลย Tachi มันทำได้ไงเนี่ย เย้ยทำอะไรครับคุณแกรกโอเคฮะ Airi ก็อยู่เล็กป้อมเดียว สู้ๆเพื่อน สู้ๆครับ ให้กำลังใจทาง ทางทางการไม่เปิดไมค์ ให้กำลังใจทางการไม่เปิดไมค์บัตเตอร์ไฟบัฟไป ฟอร์เรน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 อ่า ผมมี skill tank บ้าน ไม่ใช่แทงบ้านหรอก คือ skill เรียกร้องความสนใจ โดดเข้าไปเพื่อให้ฝั่งตรงข้ามวงแตกนะครับ เหมือนตำรวจไล่จับวงไพ่ แก๊กนี่ก็จะดึงอย่างเดียวเลย เอาอีกแล้ว โอ้ยดึงใครไม่ดึงอะดึงกู ขอเก็บ stack เลยแล้วกันนะ แก๊กดึงผมไม่คุ้มนะเพราะว่าผมไม่ตาย ดึงไป เออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอมีคนลึก ลึกลากลึก เยอะเจ็บเจอเจ็บเจอ แบม ชึบหนึ่ง หนึ่งสองสามว้าโชสองพันเอ็ด ทำไมไฟมันดู damage ขาดวะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันดู damage ขาดได้อยู่อือชะแก๊ก ชิด แล้วทำไมเหลือกูคนเดียวเนี่ย เอ้า แล้วทำไมเหลือกูคนเดียว ทำไมไฟมันดู damage ขาดวะเมื่อกี้มันเกิดเออเฮ้ย Veera เพิ่งมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า <laughs> เมื่อกี้ Veera ตายก่อนเพื่อนเหรอทำไม damage มันขาดวะ ดูไม่ทัน ตาไม่ไวขนาดนั้น นะครับขี้เกียจ slow ดูด้วย แต่ผมรู้สึกได้ว่าเมื่อกี้ damage ขาดมาก และผมรู้สึกว่าผมยืนนานมาก โอ้โห จะจบบ้านแล้วครับ เอลซู ฝั่งเราเป็นเอลซูด้วยแหละฮะท่านผู้ชม อีกสาเหตุหนึ่งนะฮะ เอลซูก็คือใครๆก็รู้ครับ มันคือ carry poke ที่ ดี พี เอส ไม่ค่อยแรงสู้ โอ้โห ฝั่งตรงข้ามเป็นทอนนะ ทอน late game กับเอลซู late game teamfight อ่ะ ทอนแบบภาษี ภาษีเยอะกว่ามากนะฮะ ภาษีขอแนะนำให้คุณเอาไปใช้พัฒนาแผ่นดินบ้างนะครับ <laughs> คนละเรื่อง คนละเรื่อง มังกรต่อ ไม่ใช่อะไรหรอก อยากตีเก็บ stack เล่น เผื่อพอเล่นมาได้ solo queue มันอีก เอ้า แปลงร่างซะงั้น อ๋อ สิบห้านาทีแล้วฮะท่านผู้ชม เอาเลย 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 เอาเลยบ่ต้องกลัวบ่ต้องกลัว มีผมอยู่ เก็บ stack เก็บ stack สี่ทิศ สี่ทาง ชูชูโอ้โห อย่างไว ไวมาก และเรียบร้อย บวกต่อเลย นู่นนู่นนู่นวงนู้น วงนู้น ชับดับ ชับดับ จับ จ้า ตามขึ้นบนไม่ได้วะ Airi จะตายนะ Airi จะตายมากเมื่อกี้ Airi จะตายมาก ผมปรับ ผมแบบฆ่ามัน ไม่ได้ฆ่ามัน ทำให้มัน low มาก โอเคได้มาสอง เอามันตายแล้วนี่หว่า นี่ ได้ assist ด้วย มันโดนเอลสูยิงตายครับ <laughs> โดนเอลสูยิงตาย เอาละเว้ย ขึ้นบ้านเว้ย ขึ้นบ้านเว้ย มาฮะ มาฮะ เดี๋ยวฝั่งตรงข้ามอีก เลือดแต่เลือดผมน้อยว่ะ เรามีแค่ เอ้ย อยาก ใครดง ใครโดน ใครดง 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 อย่าดงนะ อย่าดง อย่าดงตรงนี้ ไล่ให้ อย่า เอ้ย โอ๊ยเบรกเอ้ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวคีบไม่มีอีกไอ้ คีบไม่มี โอ้ โอ้โอ้ คีไม่มี <laughs> ตีตีคีบเข้าอยู่ตีบ้านตีบ้านเร็ว โอ้ยตีตีไม่ได้ตีไม่ได้ โอ้ฟอเรนมาไล่แล้ว คีบไม่มี โอ้ผมก็นึกว่าคีบเหลือโอ้โหอุตส่าห์เดินกลับมา โดนเข้าไปอีกสองดอกตายครับ แต่เมื่อกี้นี่ โอ้ผมน่าจะฟิกไวกว่านี้ว่ะผมไม่รู้ว่าจะมันจะลอยตามลูกบอลเข้าบ่อขนาดนั้น ผมนึกว่ามันโดนแล้วนะผมนึกว่าผมจะฟันโดนแล้วผมโอ้ มันแบบ <laughs> มันมากดลูกบอลทีหลังแล้วผมแบบเอะใจมือถึงไปแตะฟิก อืมโอเคฮะ โอ้ไม่งั้นเมื่อกี้นี้ได้ฆ่าโรลิออน เสียดายอยู่นะมาครับสู้กัน late game นะฮะในตอนนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเลนบนนะฮะจะมี creep มาชนกันเยอะมากนะครับ ฝั่งเรารู้สึกว่าจะมีการเรียก fight กัน Airi อยู่ตรงนี้ไม่เห็น trap เหรอครับหรืออาจจะเห็นก็ไม่รู้ แต่มันเห็นกูแน่นอน และมันวิ่งไปแล้วครับไม่น่าตามทันนะครับไปเคลียร์เลนดีกว่าฮะ Veera ไปเดี๋ยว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 พอกูไปเคลียร์เลนเอ้ย Veera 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 ดู map ดู map ดู map Veera Veera ตายแล้วไปทำไมวะ เพื่อนไปเดินตามสักคนไปทำไมวะ ร็อกเชลโอเค เสียเปรียบแล้วเมตตายเอาละฮะ เสียเปรียบต้องทำไงฮะแยกดันครับทำตัวเป็นนาคอสเลยครับผมตอนนี้ ต้องกลับไปการช่วยปะวะ เดี๋ยวดูสถานการณ์มันน่าจะเอา dark นะ มันเอาแน่ๆมันเอาแน่ๆ มันเอาถ้ามันไม่มาบนแสดงว่ามันเอา dark ไม่เห็นวีแววมาบนแสดงว่า dark ชัวร์งั้นเราต้องดันยาวฮะนี่คือหน้าที่ของเรานี่ไงเรียบร้อยดึงไว้ดึงเชงไว้อย่าให้มันมา อย่าให้มันมาอยู่นู่นหนึ่งโอ้ยมาจนได้เนาะ ไม่ได้แล้วฮะโอเค มากลับไปปากบปากบปากบเป็นปากบปากบ ปากบให้มันกลายเป็นเมดชุบแป้งทอดเฮ้ย จะลาก ulti ไปลากจอทำไมล่ะเนี่ยฮะ สาม stack แล้วจ้า แกลกจ้าเชื่ออุ้ยไอ้นี่บังกูฟันไปเท่าไหร่วะเมื่อกี้ ไอ้ Veera กดเฟี้ยวเงาะบังโอ้โห <laughs> ไม่เห็น damage ตัวเองเฮ้ยไอ้เยอะ เดี๋ยว อันนี้มันจะอะไรมันจะมันจะ อันนี้มันโอ้ยมัน อันนี้มัน ทำไมมึง โอ้ยทำไมมึงพุ่งได้หลายรอบจะ โอ้มันปลาหนึ่งแล้วมันพุ่งได้อีกนี่หว่าโอเคตีไว้จะกีบตีบ้าน เอา true damage ไปฟันบ้าน ฟันบ้านเฮ้ย ล่างเอ้า ล่างล่าง บ้านกูรู้เพื่อนกูรู้กูรู้แต่ เยอะทำกันดี โอ้ย แต่คีบคีบกลางมาคีบกลางมาท่านผู้ชมล็อกคิวล็อกคิวล็อกคิวมาถึงบ้านกูแล้วมาถึงบ้านกูแล้วอ้า อ้า กูตายแตกวะเนี่ย อ้าว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เหนื่อย เหนื่อย คลิป เมื่อกี้คลิปเราตีบ้านใช่ไหม คลิปเราตีบ้านใช่ไหม ผมต้องกลับไป slow ดูละ โปรดสังเกตช็อตเมื่อกี้ให้ดีๆ จะเห็นได้ว่าผมได้ทำการฟัน creep ไปเกือบตายห่าทั้งหมด พร้อมกับเดินไปหลอกล่อแกล็กไปที่เลนบน เพื่อวัดใจกับฟลอเรนติโนว่าเขากับ creep ของผม ใครจะตีบ้านแตกก่อนกัน เสียงนี้มาจากโลกอนาคต ซึ่งตอนที่ผมเล่นอยู่นั้น ผมก็งงๆเหมือนกันว่ากูชนะได้ยังไงวะ และผม ผมต้องกลับไป slow ดู ผมต้องกลับไป slow ดู อันดับสองฮะท่านผู้ชม อันดับสองเลยฮะ โอ้โห จะแพ้ คิดว่าจะแพ้แล้วนะ คิดว่าจะแพ้แล้วนะเมื่อกี้ แต่ทำไมมันกลับกลายเป็นชนะได้ มันชนะได้ไงวะ เหนื่อยเลยกูนะครับ ไม่ได้เหนื่อยเล่นนะเหนื่อยพากนะ เล่นไปพากไปนี่ไม่ใช่อะไรที่ทำกันง่ายๆนะฮะ เออไม่เชื่อก็ไปลองทำดูเองสักเกมแล้วกันนะฮะ โอเค ฟันไปแสนกว่า โอ้แสนเดียว damage เท่าบัตเตอร์ไฟเป๊ะนะครับ อันดับสองฮะ ที่หนึ่งเป็นโลมมิ่งนะครับ เด็กต้า โอเค เล่นดีมากครับ เด็กต้าเล่นดีมาก เล่นดีอยู่ ในหลายๆ fight จะเห็นว่าเด็กต้าไม่ตายฮะ เออ ยืนค้ำได้นานมากเนี่ย ตายตัวเดียวเอง เด็กต้า โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับวิธีเล่น Tachi offlane ปัจจุบันที่ อ่า เทคนิค เทคนี้ คลิปนี้ไม่ได้สอนอะไรมากมาย ดู ดู ดูแนวทางแล้วก็เอาไปปฏิบัติใช้ตามเอาละกันนะฮะ ไม่ได้สอนอะไรมากมายนะครับ มาแบบฮาๆแล้วกันนะฮะ โอ้ รู้สึกว่าขี้มูกตันดังมากเลยครับ ตอนนี้สงสัยเป็นโควิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ไม่ใช่ แค่นอนตากพัดลม โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะครับ ถ้าอยากจะอิ่มแอ้แล่ก็กดปิดคลิปไปนะครับ หยอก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 